มาดูอีกคู่หนึ่งครับอันนี้มันไม่ใช่คู่เดียวนะจริงๆมันคู่เดียวแต่หลายคน <laughs> หลายคนนะครับนั่นก็คือประเด็นของปารีณากับทนายอนันตชัย และเรื่องของคุณก้อยกับผู้ปกครองกลุ่มที่มีลูกหลานเนี่ยป่วยเป็นออทิสติก เรื่องไม่จบแน่นอน เรื่องไม่จบง่ายๆเพราะว่ากลายเป็นคดีไปแล้ว คุณปารีณาหลังออกมาปะฉะดะกับก้อยกับทนายอนันตชัยกับฝ่ายผู้ปกครองเนี่ยนะครับ ล่าสุดไปแจ้งความดำเนินคดีกับทนายอนันตชัยแล้วนะ และตอนนี้ก็ไปแจ้งความเพิ่มเติมกับก้อย แล้วก็ฝ่ายผู้ปกครอง ทนายอนันตชัยก็บอกว่าพร้อมเลยมาก็มา แล้วจะได้รู้ว่านรกมีจริง เราไปดูทางฝั่งของปารีณาก่อนปารีณาก็คนแจ้งจับก้อยอีกคนทำแค่นี้ก็ผิด ไปดูคุณปารีณาว่าอย่างไร ปารีณาบอกว่าวันนี้มาแจ้งความดำเนินคดีกับนายชูศักดิ์นายกสมาคมผู้ปกครองออทิซึม ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาหลังจากที่นายชูศักดิ์ได้ทำจดหมายเปิดผนึก เผยแพร่หนังสือร้องเรียนปารีณาต่อสาธารณะ บอกว่าจะดำเนินการทั้งทางอาญาและก็ทางแพ่งให้ถึงที่สุด อีกคนหนึ่งที่ดำเนินคดีก็คือก้อย อัชราพรดารานักแสดงในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ที่ได้แชร์หนังสือดังกล่าว ทำให้ข้าพเจ้าได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงมีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจึงต้องดำเนินคดีอาญาและทางแพ่งให้ถึงที่สุดโดยเช่นกัน และเดี๋ยววันพรุ่งนี้เตรียมจะดำเนินคดีอีกคนก็คือด็อกเตอร์ ที่ป่วยเป็นออทิสติก แต่ประสบความสำเร็จ ในการเรียนหนังสือ นายกสมาคมผู้ปกครองนี่ก็ทำหนังสือร้องเรียนคุณปารีณาไปที่ประธานชวน เห็นข่าวนะฮะ แล้วคุณก้อยเนี่ยก็แชร์ ก็แค่แชร์นะ ปารีณาบอกเอ้ยไม่ได้แชร์ก็ถือว่ามีความผิดก็เลยไปแจ้งความดำเนินคดีกับก้อย แล้วก็นายชูศักดิ์ และวันพรุ่งนี้ก็จะไปอีกคน ปารีณาบอกว่า ด็อกเตอร์ที่เป็นออทิสติกได้โชว์ว่าตนได้ทุนเรียนจบด็อกเตอร์ ได้รางวัลเยอะหน้าที่การงานดีทำประโยชน์ให้กับสังคมและนำเอาความเป็นออทิสติก ที่จะเก่งและพิเศษกว่าคนทั่วไปมาเปรียบเปรยดูถูกดูหมิ่นด้อยค่าผู้อื่น ลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้มันจบที่ศาลค่ะปารีณาก็คนนะคะ มนุษย์ควรได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกันฝากผู้ปกครองที่มีลูกเป็นออทิสติก และคนที่เป็นออทิสติกเพียงจุดจุดจุดบางคน หยุดใช้ความเป็นออทิสติกที่จะเก่งและพิเศษกว่าคนอื่นมาเปรียบเปรยดูถูกดูหมิ่นด้อยค่าลดศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์กับผู้อื่นเหมือนที่ปารีณากำลังถูกกระทำดิฉันอาจจะเรียนไม่เก่ง เท่าลูกคุณหรือพวกคุณแต่ดิฉันก็คนนะคะ คุณผู้ชมครับ ตอนแรกเนี่ยที่คุณปารีณาโพสต์พูดถึงก้อยว่าเขาแอ๊บแบ๊วหรือออทิสติกเนี่ย หลายคนโจมตีคุณปารีณาว่าคุณปารีณาเนี่ยเหยียดหยามดูถูกดูหมิ่นคนอื่นนะ โจมตีคุณปารีณาแบบนั้น เอาไปเอามาการโจมตีใส่คุณปารีณานั้นคุณปารีณากลับมองว่าฉันก็ถูกโจมตีเหมือนกัน มาดูหมิ่นมาด้อยค่าดิฉันได้อย่างไรปารีณาก็คนสังงั้นนะฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้งงไปหมดละดูข่าวสรุปใครเป็นฝ่ายกระทำ ใครเป็นฝ่ายถูกกระทำนะกันแน่อย่าลืมนะครับว่า ต้นเหตุของเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดมาจากการที่ก้อยเนี่ยเขาไป วิพากษ์วิจารณ์แบบแซวๆพลเอกประยุทธ์น่ะที่ออกมาตรการขอให้คนไทยอยู่บ้านเนี่ย คนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันทั้งประเทศแหละครับเรื่องนี้เนี่ย แค่นั้นน่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณปารีณาเลยนะไม่ได้พูดอะไรถึงคุณปารีณาแม้แต่คำเดียวนะ แต่คุณปารีณาคงไม่ พอใจที่ก้อยไปพูดอะไรกับพลเอกประยุทธ์แบบนั้นทีนี้คุณปารีณาก็เลยซัดคุณก้อยเลย จริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับคุณปารีณาตั้งแต่ต้นแต่มันเกี่ยวกับพลเอกประยุทธ์ และ ผมว่าคุณก้อยเขาก็ไม่ได้ไปโจมตีวิพากษ์วิจารณ์เรื่องส่วนตัวนะ ของพลเอกประยุทธ์ คุณผู้ชมต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนว่า ประชาชนจะวิพากษ์วิจารณ์มาตรการของรัฐนะ ไม่ได้วิจารณ์พลเอกประยุทธ์ด้วยนะ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์หน้าที่ ที่พลเอกประยุทธ์ทำ ไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ้ยประยุทธ์เป็นคนอย่างนั้นเป็นหน้าตาแบบนี้ผิวแบบนี้ ขี้โมโหหรืออะไรเงี้ยไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ในบุคลิกลักษณะส่วนตัวด้วยนะ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานน่ะ เนื้องานของเขาอะ คุณปารีณาก็กระโดดเข้าใส่เลย แล้วก็เลยทำให้เหตุการณ์มันลุกลามบานปลายมาถึงทุกวันนี้ คือยังไงครับคืออีกหน่อยเราจะพูดอะไรเกี่ยวกับ พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เลยเหรอ พูดในเกี่ยวกับ มาตรการนโยบาย การทำงาน อีกหน่อยเวลามีนายกรัฐมนตรีฝ่ายไหนขึ้นมาก็ตามแต่เราวิจารณ์งานเขาไม่ได้เลยเหรอ มันจะต้องเป็นคดีทุกครั้งเลยเหรอ มันจะยังไงล่ะครับแบบนี้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ